เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ การงานประสบความสำเร็จช่วงนี้คุณอาจจะต้องฟันฝ่านะคะ คุณอาจจะต้องขยันเป็นพิเศษนะคะ การเงินค่อนข้างราบรื่นนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนนิดหน่อยนะคะ แต่คุณเป็นผู้หญิงอดทน คุณเป็นคนที่อดทนเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือ อายุของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 741 นะคะ 7418 นะคะ 7418 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ